เขาก็เองก่อนแล้วพี่ธีก็นอนเลยเหรอครับ
ว่าไงลูก ฮะ โรบอทในรถพ่อพ่อลงมาแล้วหรือเปล่า
ลูกไอวา
พ่ออ่ะเชิญค่ะ
มา ไอวาเอาไหมลูกพี่ธีไม่เอาแล้วลูก พี่ธีไอเทไอวา
นี่แล้วบอกว่าให้อีกอันหนึ่ง
อ่ะใครจะนั่งคะ
ไอวานี่ไงพี่ธีไม่เอาแล้วเอาไหมลูก เอา
นาทีครึ่งครับ
ทำดีๆสิลูกอันนี้อ่ะ
ยา คุณ นิชนกส่งมา20ดวงคุณรัตยาส่งมา100ดวง
แต่พี่วาพุ่งขึ้นลงพี่วาจะตกไหม
ทำยังไงดีล่ะพ่อพ่อไลฟ์อยู่ตอนนี้พ่อพ่อ
โอเค
ถือไว้
ให้คนอ่ะ พี่ เอ็มเข้าบ้านได้ไหมครับ
เอาละ
พี่เอ็มหยิบกุญแจ BM ให้พี่หน่อยได้ปะ
โอ้โห
หา
เครื่องบิน
เครื่องบินเหรอคะ
ว้าว มาเลเลย
ไหนอ่ะเครื่องบินอ๋อจริงด้วย เราทำได้แล้วทุกคนขอบคุณมาก โอเคถือว่าประสบความสำเร็จไม่
จะเอาของก่อน
ตอนเช้าเขาหยิบหุ่นยนต์ตอนไปส่งลูกไงเขาหยิบหุ่นยนต์ไว้ในรถ ไม่ได้เดี๋ยวบิมเปิดเอง เพื่อนเอามาให้บิมก็ได้มา กุญแจ
หนูขี่ไม่เป็นหรอกอัญญาลูก
มาพูดคุยกันหน่อยไม่ได้เจอกันตั้งแบบกี่วันนั้นอะเหมือนจะสัก10 วันได้มั้ง
วาวาเข็นมา
ไม่ได้ไลฟ์เลย
วาวาเข็นมาให้ป้าแอมเข็นรถมาให้ป้าแอม
Star Party มันขึ้นมาเองเหรอฮะใช่ วันนี้ไปช่วยกันส่งกันใหญ่เลยขอบคุณนะครับเราทำสำเร็จแล้วแหละขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้เลยครับ เจอไหม
เออลูกอัญญา
บินบินบินไหน ไก่ ไก่ ไก่อยู่ไหมคะอุ้ยยุงมาอีกแล้วไอ้วะ
เก่ง
ส่วนใหญ่โดนหน้านี่คือมด
อ๋อ อ๋อเมื่อเช้าเอารถคันนี้ไปโรงเรียน
ก็เอา BM นี่แหละไปส่ง เย้
อ๋อเป็นโชว์เหรอ
เครื่องบินใหญ่ๆอ่ะเครื่องบินใหญ่
คุณหนึ่งส่งมา100ดวงส่งดาวเป็นอั่งเปาให้พี่ธีคุณปนัดดาส่งมา500ดวงขอบคุณนะครับ อันไหนโอ้เฮ้ยวันนี้เหมือนเครื่องบินมันบินต่ำนังเนาะ ว่าไหม มองเห็นชัดอะ เพราะว่าอากาศมันท้องฟ้ามันเคลียร์มั้งสงสัย ไหนเครื่องบินบินยังไงคะ
ๆเยี่ยมจะทำท่าอะไรอ่ะ
บินบินบิน ก็บินบินบินโอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังลูก คุณรอดูคอตรุษจีนเลยค่ะเนี่ย